หนึ่งนะคะ เก้าหนึ่งเก้า สี่ห้าเก้าเก้า ไม่รู้ว่าทำงานอะไรเนาะแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเบอร์ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าคนที่ค่อนข้างที่จะภูมิฐานนะคะมีเขาเรียกว่าอะไรมีหน้ามีตาในสังคมหรือว่าไปไหนแล้วเหมือนสปอตไลท์ไฟส่องหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโดดเด่นในวงสังคมหรือว่าในสายงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะแล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนทันสมัยเป็นคนที่หัวคิดก้าวไกลนะคะแล้วก็มันมีในส่วนของเก้าสี่ห้าอยู่ก็จะเป็นคนทันสมัยด้วยเป็นผู้ชายที่ดูมีเสน่ห์นะคะเป็นผู้ชายที่ดูบุคลิกลักษณะมีความน่าเชื่อถือในตัวเองสูงนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่มักจะเอ็นดูแล้วก็ให้ขีดขั้นยศตำแหน่งได้ดีแล้วก็มีสี่ห้าเก้าเก้าปิดท้ายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าคนที่มีปัญญามีความเป็นเหตุเป็นผลในตัวเองนะคะเป็นคนฉลาดเวลาที่จะทำอะไรมักจะต้องแตกฉานเขาเขาพูดว่าอะไรเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยมักจะต้องศึกษาสิ่งต่างๆให้ถ่องแท้ถ่องแท้แตกฉานก่อนถึงจะทำแล้วก็เป็นห้าเก้าเก้าปิดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะเหมือนกับว่าคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองช่วยเหลือหนุนหลังอยู่หรือว่าเป็นคนที่มักจะได้สร้าง สร้างบุญสร้างกุศลอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะจิตใจฝักใฝ่ในบุญนะคะ ก็ถือว่าเป็นเบอร์ที่ดีนะคะคุณไม่ใช่เจ้าชายแค่ชายธรรมดานะ